สวัสดีค่ะ เจอกับแม่หมอเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิปในหัวข้อที่ว่ารักครั้งถัดไปของคุณจะเป็นใคร เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ ให้รับฟังแต่สิ่งที่ดีๆ อะไรไม่ดีทิ้งไว้ตรงนี้นะคะ คนคนนี้เขาเป็นใคร เขาเป็นคนที่มีความลับค่ะ เห็นไหม เป็นคนที่ชอบทำอะไรลับๆล่อๆ และก็ชอบเป็นนักวางแผน มีความลับ คนคนนี้มีความลับนะคะ เป็นคนที่ชอบทำอะไรที่ไม่เปิดเผย เขาจะเข้ามาหยิบยื่นสิ่งดีๆ โชคลาภเงินทอง ที่ดินอสังหาริมทรัพย์ เขาเป็นคนที่ร่ำรวยด้วยนะคะ คนคนนี้ แล้วเขาก็มีความเป็นผู้นำ มีความรับผิดชอบสูง มีภาระหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบ เขาเป็นใครอีกคะ เขาเป็นคนที่ชอบความถูกต้องอยู่ในศีลธรรม ชอบอะไรที่อยู่ในขนบธรรมเนียมประเพณี เขาเป็นคนที่เพียบพร้อม อุดมสมบูรณ์ รักตัวเองอยู่ได้ด้วยตัวเอง จิตใจดี มีเมตตา มีความเป็นผู้ให้ และเขาก็เป็นคนที่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน ทำอะไรเขาก็ได้รับชัยชนะไปหมด ตอนนี้เขากำลังรอดูสถานการณ์อยู่ รอดูว่าจะยังไงต่อไป และคนคนนี้เขาก็มีความใจร้อนอยู่ในตัว เป็นคนกล้าลุย ไม่กลัวต่ออุปสรรคปัญหาใดๆ และคนคนนี้เขาก็เป็นคนมีเซนส์มีจิตสัมผัสด้วยนะคะ นี่คือรักครั้งถัดไปของคุณมีลักษณะแบบที่กล่าวมานี่เอง สำหรับคลิปนี้แม่หมอไปก่อนแล้วนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ